สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Jud Jud ช่องที่จะสรุปเรื่องราวสุดฮิตจากอนิเมะและซีรีส์วัยรุ่นให้คุณได้รู้เรื่องภายใน 5 นาที วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวชีวิตสุดป่วนของหนุ่มสาวม.ปลาย ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน มิตรภาพ ความรัก และเรื่องราวสุดฮาที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมของเหล่าวัยรุ่นที่มีความฝันและความหวังมากมาย แต่ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องความรัก และเรื่องราวสุดป่วนอีกมากมาย ที่จะทำให้ชีวิตม.ปลายของพวกเขาไม่น่าเบื่อเลย ตัวละครหลักของเราคือ ชื่อตัวละครหนึ่งหนุ่มหล่อสุดฮอตประจำโรงเรียนที่มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และชื่อตัวละครสองสาวสวยสุดมั่นที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องชื่อดัง พวกเขาและเพื่อนๆ ต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้น และเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยกัน ชื่อตัวละครหนึ่งต้องฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันฟุตบอลระดับประเทศ เขาต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ ในขณะเดียวกัน ชื่อตัวละครก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการประกวดร้องเพลงของโรงเรียน เธอต้องฝึกซ้อมเสียงและท่าเต้นอย่างหนัก เพื่อที่จะได้แสดงความสามารถของเธอให้ทุกคนได้เห็น พวกเขาและเพื่อนๆ คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือกันในทุกๆ เรื่อง พวกเขาเรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีม และเข้าใจถึงความสำคัญของมิตรภาพ ในวันแข่งขันฟุตบอล ชื่อตัวละครหนึ่งและเพื่อนๆ ลงสนามด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาเล่นกันอย่างเต็มที่ และสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างหวุดหวิด ในขณะเดียวกัน ชื่อตัวละครสองก็ขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจ เธอแสดงพลังเสียงที่ไพเราะ และสามารถคว้าใจผู้ชมไปได้อย่างง่ายดาย พวกเขาและเพื่อนๆ ฉลองชัยชนะด้วยกัน และสัญญาว่าจะสนับสนุนซึ่งกันและกันตลอด 4:30 to 5:30 เรื่องราวความรักก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเขา และชื่อตัวละครสองเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาสั่นคลอน 5:30 to 5:30 พวกเขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจซึ่งกันและกัน และพยายามที่จะประคับประคองความรักของพวกเขาให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ 5:30 ถึง 6 ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปได้ และความรักของพวกเขาก็เติบโตขึ้นอย่างสวยงาม นอกจากเรื่องราวความรักและความฝันแล้ว ชีวิตม.ปลายของพวกเขาก็เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดป่วน พวกเขามักจะแกล้งกันและกัน และสร้างเรื่องราวตลกๆ ที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะได้เสมอพวกเขามักจะวางแผนแกล้งเพื่อนอื่น และครู แต่บางครั้งแผนของพวกเขาก็ผิดพลาด และทำให้พวกเขาต้องเจอกับเรื่องราวสุดฮา พวกเขาเรียนรู้ที่จะสนุกสนานไปกับชีวิต และสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน แต่ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้มีแต่เรื่องสนุกสนาน พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาที่ยากลำบาก และต้องพยายามที่จะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปได้ และเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง 9 to 9:30 การเรียนก็เป็นส่วนสำคัญของชีวิตมปลาย พวกเขาต้องตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้คะแนนดีๆ และเข้ามหาวิทยาลัยที่พวกเขาต้องการ 3 to 1 พวกเขามักจะติวหนังสือด้วยกัน และช่วยเหลือกันในเรื่องการเรียน พวกเขาเรียนรู้ที่จะบริหารเวลา และจัดสรรเวลาให้กับการเรียนและกิจกรรมอื่น ๆ อย่างเหมาะสม 10:30 to 11:30 ชีวิตมปลายของพวกเขาก็เต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆ พวกเขามักจะเข้าร่วมชมรมต่างๆ และทำกิจกรรมที่พวกเขาสนใจ 11:30 to 11:30 พวกเขาได้แสดงความสามารถของพวกเขา และสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน 11:30 to 11:30 พวกเขาเรียนรู้ที่จะเข้าสังคม และสร้างมิตรภาพกับเพื่อนๆ 12:00 to 12:30 ในที่สุดพวกเขาก็เรียนจบชั้นมปลาย พวกเขาภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ชีวิตในมหาวิทยาลัย พวกเขาขอบคุณเพื่อนๆ และครูที่คอยสนับสนุนพวกเขา และพวกเขาสัญญาว่าจะไม่ลืมความทรงจำดีๆ ที่พวกเขามีร่วมกัน 13:30 to 14:30 ชีวิตมปลายของพวกเขาอาจจะจบลงแล้ว แต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และสร้างอนาคตที่สดใส 14 ถึง 13 พวกเขาจะจดจำความทรงจำดีๆ ที่พวกเขามีร่วมกัน และนำมันไปเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต 14 ถึง 15 เสียงเพลงปิดท้าย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sun Jud Jud เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย